อย่างเอาอ่ะ
อยากเห็นน่ะพี่เวทนิดนึงได้ไหม
ไม่ คนที่ซ้อมแล้วอะ
One two one two three
ต้องเต้นให้ดูไหมนะ ใช่ไหม
ไม่ เก็บไว้เขาต้องไปดูหน้างานไงเออ
ใช่เก็บไว้เก็บไว้
โอ้
เซอร์ไพร
โอ้ไฟไป
ส์
อุบไว้
อุบไว้อุบไว้
ซูเปอร์สไพรส์ครับผม ไม่ได้แค่มีโชว์แค่เป็นฟ้ารักพ่อนะครับ
เห็นไหมเนี่ย
แล้วก็จะมี
พอรักพ่อ
เบสรักพ่อเหมือนกันครับ
เห็นไหมมี
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับ
คนบอกว่าพี่เบสสู้ๆนะ
ฮะ อะไรว่าอะไรนะ
พี่ เขาบอกว่าถ้าพี่เบสไม่เต้นอ่ะนอยแย่เลย
เออ นอยอีกแล้ว เป็นอะไรกับสิ่งที่ขอคำว่านอยเนี่ยเอ้า
อย่าน้อย
เออนอยอยู่นั่นแหละอันนี้ก็นอนนอยนอยนั่นแหละ
ก็เดี๋ยว ถ้าไม่ยากเกินไปก็ลองลองดู
เอาก็แค่เดินไปข้างหน้าเฉยๆ
เอาโอเคแล้วเดินเดิน
แล้วทุกอย่างก็จะเป็นแอร์โฮสเตสไง
เอ้า
เออแบบว่า
แสดงว่าพี่ปายไปหัดเต้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่ไปต้องเต้นด้วยเหรอลูก เดี๋ยวต้องรอดูรอดู
ท่อนนั้นไงท่อนของพี่ปายอ่ะวายวายวายไงท่อนที่ยุญาติเยอะไง
พีคในพีค
มีช่วง ของวิวใหญ่เยอะ
อ๋อ
ที่ป๋าสั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะลูก สบายมากไม่มีคนมีอะไรเลยมีแต่คนมาดูเราเลย
เห็นแวบๆอยู่นะสุพนัทบอกว่า เอฟ ซี พี่เบสครับ
ว้าแรงมาก
คือพี่นัทบอกว่าคิดถึงพี่เบส ดูดู react ดู
ยิ้มละหนึ่ง
react เขาดิ แน่นอน แก้วไหม
ใช่โทรศัพท์
โอ้ยแก้ว
เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ปายจะเต้นไหมเพราะว่าในบอกว่าอยากพี่ปายเต้น
อืมพี่เบสต้องเต้นแล้วแหละ
เฮ้ย แต่พี่เต้นรูปซิเป็นนะ
จริงเหรอ
แล้วก็
สัญญาไหน
มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาไหนล่ะไม่เห็นตั้งนานเลย พี่เบสมันดูเดี๋ยวกล้องเราเนี่ย
คืออะไร
ไม่เขากำลัง
รูดซิปไง
พี่ไม้ทำ
ท่าเต้นให้ดูไง
มันเป็นท่านี้เขาสอนพี่เต้นเมื่อวาน
อะไร
ทำสเต็ปให้ดู
อ๋อ
อ่า
เออ เรื่องหัวซิปเรื่องหูซิปอะไรอ่ะ
มีคนขอเยอะเลยนี่ลืมที่สุด
สวัสดีสามพันสามร้อยท่านด้วยนะครับ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวอีกสักพักพี่จะขอตัวก่อนเดี๋ยวขอ ขอ ขอทุกคนเลยนะครับ
เดี๋ยวประมาณอีกสัก
ตอนนี้
สิบนาทีเราก็ลงละ
ใช่
แบตแบตจะเริ่ม
อันนี้ พวกเราวงออนเดอะลาทุกคน เอาไหนล่ะ กล้องอยู่ไหน ดูไปก่อน เออกล้องมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มันเป็นการไลฟ์สดเฉยๆแต่แค่จะบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ พบกันนะครับผมที่
สวัสดีครับ
What's on the Moon โอเคก่อนที่จะ
เย้
วันนี้ก็ส่ง
พบเจอกันในวันที่ สิบเก้าพรุ่งนี้มาหาก่อนนะครับที่กาญจนบุรี
กำลังใจไปให้ทุกคนนะครับ
เออมาหาอยู่ที่กาญนะจ๊ะ นะจ๊ะบุรีก่อนนะจ๊ะ
กาญจนบุรี
โอ้ยเหนื่อยแล้ว โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ ฝากด้วยนะครับ ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับเราเยอะๆนะครับ คุณแม่บ๊ายบายนะ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆ
เสร็จแล้ว
ก็น้องปายแวะมาให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ อ่านี่ก็อีกสักหน่อยเราก็จะลงแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
งาน เราจะจัดในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม ที่ เจ เจ มอ ชั้นหก
หกค่ะ
นะครับบัตรหน้างานอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็ดเก้าเก้า ใช่แล้ว
สตรีมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับก็มีแอดมินรับปกติ
ใช่
ช่วงเช้าอาจจะแบบ มีแก็บนิดหน่อยเพราะว่าอาจจะติดภารกิจกันแต่หลังเที่ยงไป ถึงดึกๆก็น่าจะโอเคครับมีมีมีแอดมินมารับอยู่แล้วเข้าเร็วครับ ไม่ต้องห่วง
แอดมินก็จะชื่อแปลกๆนะคะ <laughs> มีฉายา
บางคนถ้าถ้ารอแอดสมหวังก็ต้องรอเป็น เขาเรียกว่าต้องจอบดูครับต้องมาจอบดูเป็นช่วงๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ แอดสมหวังงานเยอะนะคะช่วง
อืม ขอบคุณนะครับคุณสิริรัตน์
ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ
เจอกันแน่นอนครับวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่ามีไลฟ์ยังไงเราก็จะแจ้งอีกทีนึง
ใช่
เจอกันยี่สิบเก้ามกราคมแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ